ให้เลือก
ตาพรบต่างๆมากมายนะครับ
เอาตัวนี้ โอเค อ่ะ
จ้าก่อนจ้าก่อนที่จ้าก่อนที่จ้า
ได้ยัง อ้าวนี่
เดี๋ยวเราจะขยับไปทีละเต็นท์ทีละโซนนะครับเดี๋ยวได้ทุกคน
ครับ เอ้า
อันนี้ช่วงนี้พี่ดุริยางค์สามารถบรรเลงสร้างบรรยากาศได้เลยครับ
เอาให้เลือก อ้าวทำไง โอเคครับ อ้าวต้องตัวใหญ่อยู่แล้ว เนาะ ตัวไหน โอเคค่ะ ถ่ายรูปกันรูป อันนี้ใช่ตรงนี้เลยอ้าว อันนี้เอา อันนี้ล่ะ เอาไหนเอ่ย
เรียนมาใช่ไหมเนี่ย
เอาตัวไหน
อย่าลืมครับสัปดาห์หน้าหยุดยาว4 วันไปทำบุญที่วัดกัน
อ้าวสวัสดีก่อน ครับ
ใครที่เป็นพุทธศาสนิกชนก็ไปเวียนเทียน ลูกชายคนนี้อาจจะถือซ้ำหน่อยนะครับคุณพ่อครับคุณแม่ครับเดี๋ยวกลับไปที่บ้านสัก10 วันน่าจะสวัสดิ์จังหวัดตากกับครอบครัวนะครับ
ต้องเลยเนี่ย เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยโอเคครับ
และติดตามที่ภาษาไทย น้องโบด้านบนเวทีพร้อมไหมครับ อิ่มอุ่นและท่าน้ำ